แล้วพวกมันมาบุกฐานทัพพวกเราอะ เอาไงดีล่ะ ลือลือลือ ลือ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  อะไรวะ ตา แล้วยิงทู ชิงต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 ิงชิงชิงชิง ปู ปู ชิง ลือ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  ยิงทู โอ้ ทู ลือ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  น่าสมเพชจริงๆ ลือลือต่อย ลือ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  ลือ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  มันอ่อนหัดชะมัดเลย เอ้ย เอ้ย พวกมันยังไม่หมดเหรอ ใช่ พวกเราอาจจะสูญเสียได้นะ เฮ้ย กัด แอะ เฮ้ย ไม่นะ เออ ฉันมีพลังชุบชีวิตอยู่ ชุบก่อน ชื่อ เอ้ย ทำไมชุบไม่ได้ล่ะ ฉันขโมยพลังไปแล้วเว้ย สวยแล้ว พวกมันฆ่าพวกเราทั้งหมดแน่เลย สวยแล้ว อุ้ย เออ ฉันจะกัดแกสักหน่อย อ้าย โอ้ย ฉันกัดพวกตัวเองเฉย ไอ้บ้า ตือลือลือลือ ลือลือลือ ตือตือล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 ือ ตัด ตึงตึงตึง โอ้ ยิงสักหน่อย ทู หู ตื่น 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 เฮ้ย ตึง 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 ลือ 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 เอ้ย พวกแกกระจอกจังวะ งั้นต้องผ่าตัดพุงแกสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวผมผ่าให้ครับ ล็อกมันไว้ ยิงปืนสตัน นี่ผ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดออกมา ปึ๊บ ทัดเข้าไปเลยครับ ว้า นี่เหรอในพุงมันอะ โอ้โห ไง เราเข้ามาถึงจุดหัวใจแล้ว ทำลายเลย ยิงเธอ เสร็จสิ้นภารกิจ ออกไปเร็ว แกนี่ก็โหดจริงๆว่ะ แต่โหดเท่าข้าหรือเปล่า พวกเรารีบกลับไปเถอะ